น่ะ เมื่อเรามีเรารู้จักแบ่งปัน ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ให้ด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมไม่ต้องมีข้อแม้ว่า เออเขาเคยช่วยเหลือเออเขาเคยทำอย่างนี้ให้เราให้เขาไปเลย ให้เขาไปเลยทุกคนเราเนี่ยเหมือนกับเรานี่นะเรามองก่อน คนนี้ถ้าให้เรา เขาหวังเขาหวังที่จะต้องการสิ่งตอบแทนเยอะเราก็ เราไม่ให้เนี่ย นะ สิ่งตอบแทนเยอะหมายถึงอะไรเขาเขา เขาโลภนะ เรามองดูก็รู้ว่าเขาโลภ นะเขาโลภโลภหมายถึงว่าไม่ยอมแบ่งปันให้กับคนที่อื่น เราจะสังเกตทุกคนเลย อย่างนี้แหละ พอเจริญสุขเจริญพรจ้า อะไรเนาะนี่ อ่านไม่ออก คุณโยมลูกหนอนอ่านไม่ออกจ้าเจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมลูกหนอน <laughs> ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเลยเนาะ เราตกภาษาอังกฤษ ไอโอบาโอบาร่านะ โอบาร่าโอบาร่าเบลเนาะ ใช่ไหมถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้ป่ะ ต้องขอโทษขออภัยอ่ะ นี่ Welcome to Withithrrm Family Thank you so much เจริญสุขเจริญพรโยมเจ๊ตุ้มรวยๆนี่แหละคือเดี๋ยวเราก็ลงแล้วอีกสองนาที เพราะบางท่านอาจจะมาแล้วเจอเขาเรียกว่าเจอเลย เจอ เจอไอ้กันเทศ เราเรียกให้ไพเราะหน่อยเจอกันเทศ อย่างเราไปบ้านคุณโยมลูกหนอนไปเยี่ยมญาติธรรม สาธมิกคุณโยมเพื่อนเราเนี่ยอยู่คุณโยมลูกหนอนขออนุญาตนะเราเอาบ้านสามสิบห้าไปเนี่ย เราเจอเราเจอตลอดนั่นแหละ เพราะอะไร เออเขาเขาให้เราเขาให้สิทธิ์เรา นะในบ้านหลังนี้หลังเดียวเลย เมียเรามีเป็นร้อย <laughs> เขาให้หลังเดียว เออนั่นแหละ นี่เป็นลักษณะนี้ เนาะ อืม นี่แหละคือการที่เรานั้นน่ะ เราบอกว่าการที่เรานั้นน่ะได้ทำบุญทำบุญกุศลแล้วที่เขาได้ถวายทานให้เราเนี่ยเราจะเกรงกลัวในบาปตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณโยมตั้งอยู่ทุกวันนี้ แค่ว่ารู้อะไรดีก็ทำอะไรชั่วก็เว้น คำเดิมเนี่ยที่เราพูดทุกวันทุกวัน เราไม่ต้องไปยึดติดกับสิ่งที่ เป็นสิ่งสมมุติทั้งหมดเลย มันไม่ใช่ของเรา แต่เราที่ต้องจำเป็นที่ต้องใช้คือ นี่แหละคือปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แค่ว่าเรารู้จักว่าเราได้มาโดยสุจริตโดยชอบ หาได้มาโดยชอบธรรม นี่แหละก็ขอให้คุณโยมทุกท่านนั้นนะนะ ได้ตระหนักไว้ถึงว่าการที่เราได้ ทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาโดยโดยความสุจริตแล้วมันทำให้ มีความสุข ยิ้มแย้มด้วยความ ตื้นตันใจ เป็นปิติ ถ้าเราได้ทำแล้วมีความให้จิตใจแล้วนั้น อิ่มเบิกบาน เหมือนกับเราดูคลิปใช่ไหมดูคลิปที่ตลกแล้วก็ดูคลิปที่เราพอใจเลยยิ้ม เออ เหมือนกับที่เราไปดูคลิปคุณโยมหลายๆท่านแล้วเราทำให้เรายิ้มแล้วหัวเราะ มีความสุขอย่างนั้นนะ อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอยุติการ live stream ไว้เพียงแค่นี้เนาะก็สมควรเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบกว่ากว่าวินาที ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกท่านเนาะทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ร่วมกันในการทำวัตรสวดมนต์เย็นเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคุณโยมทุกท่าน อ่ะ ก็ขออำนวยพรให้คุณโยมทุกท่าน ที่ได้เข้ามา รับฟังในวันนี้ได้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวนะสุขะพระปริพานธนสารสมบัติเงินทองแท้ไม่ขาดมือสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวนานทุกท่านทุกคนในครอบครัวทุกทุกท่านทุกครอบครัวทั่วทั่วโลกตลอดกาลและนานเทอญสาธุ ลาพาพงกันจ้ะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวเทมิกรา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบสาธุสาธุสาธุ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่านจ้าเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ราบรื่นและก็ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า มีสติสตังเหลือ ฝนหยุดตกพอดี นะจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ ก็ขออนุโมทนาบุญจ้า